ครับนิสิตเก่าดีเด่นนิเทศศาสตร์จุฬานะครับ เอ่ยชื่อจริงไปนะครับ บอกว่า คุณกิตมาโนชโรจนทรัพย์ไม่มีใครรู้จัก
ยังไม่รู้จักค่ะ
ต้องเอ่ยชื่อครูลิลลี่รุ่น 24
กิตมาโนช โรจนทรัพย์ รุ่น 24 เธอคือนางงามแห่งวงการการศึกษา เพราะครูลิลลี่ทุ่มเทให้กับการเรียนการสอนภาษาไทยให้กับเด็กๆ อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ด้วยความรักและความเอาใจใส่ เพื่อให้เด็กไทยรักภาษาไทย เข้าใจภาษาไทย และใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง ด้วยความรู้ทางภาษา ความสามารถในการสอน รวมทั้งลีลาการสอนที่สนุกสนานเฉพาะตัวไม่มีใครเหมือน และไม่เหมือนใครทำให้ครูลิลลี่ได้รับการยอมรับในฐานะบุคลากรภาษาไทย อันทรงคุณค่าจากวงการต่างๆ รวมไปถึงรางวัลเมขลาทองคำ แบบนี้จะเรียกว่าชนะอะไรไปไม่ได้ นอกจากชนะเลิศ กิตมาโนช โรจนทรัพย์ ความภูมิใจของพวกเรา